ในสอง ในสองฟังก์ชันนี้นะคะ ฟังก์ชันแสดงผลลัพธ์กับฟังก์ชันการรับข้อมูลเนี่ย จะมีอยู่หลายตัวอย่างนะคะ ซึ่งในแต่ละตัวอย่างเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกันนิดเดียวนะคะ ให้นักเรียนจำข้อแตกต่างให้ได้เนาะ อ่ะมาดูอันแรกก่อน นะคะ ฟังก์ชันอันแรกก่อน มาดูนะคะในเรื่องของฟังก์ชันการรับข้อมูลและฟังก์ชันการแสดงผลลัพธ์นะคะ ซึ่งฟังก์ชันสองฟังก์ชันนี้เนี่ยถือว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานแล้วก็ฟังก์ชันหลักๆในการเขียนโปรแกรม ซึ่งเราจะเห็นว่าตั้งแต่ในเทสแรกตั้งแต่เทสหนึ่งมาเนี่ยเราจะเจอคำสั่งซึ่งเรียกว่าคำสั่ง printf ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการแสดงผลลัพธ์ ซึ่ง ฟังก์ชันแสดงผลลัพธ์เนี่ย จะมีอยู่ในทุกโปรแกรม จะมีอยู่กี่บรรทัดก็แล้วแต่แต่จะต้องมี ส่วนฟังก์ชันรับข้อมูลเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ มาดูในส่วนของฟังก์ชันแสดงผลลัพธ์ก่อน ฟังก์ชันในการแสดงผลลัพธ์หมายถึงอะไรนะคะ ก็คือหมายถึงฟังก์ชันที่ทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรม โดยจะแสดงออกมาในหลายๆคำสั่งด้วยกัน ให้เราเห็นผลลัพธ์ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเครื่องมันคำนวณ ถ้าเราไม่มีฟังก์ชันที่ใช้ในการแสดงผลลัพธ์ เราก็จะไม่รู้ว่าคำตอบที่ได้จากที่เครื่องคำนวณนั้นมันถูกต้องหรือเปล่า มันตรงกับตามวิธีคิดที่เราคิดหรือไม่ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันในการแสดงผลลัพธ์จะมีอยู่ด้วยกันสามฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกเรียกว่าฟังก์ชัน printf นะคะ ซึ่งเราเจอมาตั้งแต่ในเทสแรกจนในถึงเทสนี้นะคะ ฟังก์ชันถัดมาเป็น putchar นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันถัดมาเป็น put นะคะ หรืออาจจะอ่านว่า put s ก็ได้นะคะ เพื่อให้ฟังออกเสียงให้เห็นความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งสามฟังก์ชันนี้เนี่ยลักษณะการทำงานใช้งานแตกต่างกัน แต่ผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะหยิบฟังก์ชันไหนมาใช้ในลักษณะการทำงานณเรื่องใดนะคะ อ่ะมาดูอันแรกฟังก์ชัน printf ก่อน ฟังก์ชัน printf นะคะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันมาตรฐานเลยในภาษา C นะคะ ซึ่งในรูปแบบของฟังก์ชัน printf เนี่ย เป็นไงคะ แสดงข้อมูลทางจอภาพ ใช่ไหมที่ครูบอกว่า printf ก็คือแสดงข้อมูลทางจอภาพ นี่คือความหมายของมันก็คือให้แสดงผลลัพธ์ออกมาทางจอภาพ แสดงเป็นแบบไหนล่ะ เป็นตัวเลข เป็นทศนิยม เป็นตัวอักษร หรือว่าเป็นข้อความ เป็นตัวเลขเราต้องกำหนดเป็นอะไรคะ เปอร์เซ็นต์ D เป็นทศนิยมกำหนดเป็น เปอร์เซ็นต์ F เป็นตัวอักษรหนึ่งตัวเป็นเปอร์เซ็นต์ C เป็นข้อความเป็นเปอร์เซ็นต์ S จำได้ไหมเออจำไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอ่ะมาดูนะคะ โจทย์แรกเลยนะคะ การใช้คำสั่ง printf นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่คำสั่งนะคะ มาดูคำสั่งรูปแบบในการควบคุมก่อน คำสั่งรูปแบบในการควบคุมของการใช้คำสั่ง printf เนี่ย เราคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วคำสั่ง backslash n backslash n คืออะไรคะอ่าเป็นการสั่งให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ จริงๆแล้วมันยังมี backslash b backslash f backslash r backslash t backslash u ว่าเราจะใช้ตัวใดนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างในรายวิชานี้เราจะใช้สองตัว ก็คือ backslash n กับ backslash t backslash t ก็คือเหมือนกับเป็นการกดแท็บย่อหน้าไปนั่นเองนะคะ ซึ่งฟังก์ชัน printf จะใช้รูปแบบของ format code นะคะ โดยใช้จากอะไรบ้าง เปอร์เซ็นต์ C แสดงเป็นแบบตัวอักษรหนึ่งตัว เปอร์เซ็นต์ D แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม เปอร์เซ็นต์ F แสดงเป็นแบบเลขทศนิยม แล้วก็เปอร์เซ็นต์ S แสดงเป็นแบบข้อความ ใช่ไหมคะที่เราเจอมา เดี๋ยวเราก็จะเจอมานะคะ แต่นอกจากนี้ยังมีเปอร์เซ็นต์ G เปอร์เซ็นต์ H เปอร์เซ็นต์ L เปอร์เซ็นต์ O เปอร์เซ็นต์ U แต่ละตัวมีความหมายที่แตกต่างกัน แต่ณขณะนี้วิชานี้ที่ครูสอนจะเน้นเพียงแค่สี่ตัว เปอร์เซ็นต์ C แสดงเป็นตัวอักษร กี่ตัวคะ ตัวเดียว เปอร์เซ็นต์ S แสดงเป็นแบบข้อข้อความ เปอร์เซ็นต์ F แสดงเป็นแบบเลขทศนิยม เปอร์เซ็นต์ R เปอร์เซ็นต์ C เปอร์เซ็นต์ C แสดงเป็นตัวอักษรตัวเดียว เปอร์เซ็นต์ D แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น สี่ ตัวนี้เป็น สี่ ตัวที่เราจะต้องจำให้ได้ อ่ะ มาดูตัวโปรแกรม ตัวโปรแกรมนะคะในเทสที่ สิบสาม ตัวโปรแกรมในเทสที่ สิบสาม นะคะ เริ่มจากในบรรทัดที่ ห้า เลย char ch สามสิบ เท่ากับ C programming บรรทัดนี้หมายความว่า หมายความว่าประกาศตัวแปร ch เป็นแบบอะไรคะ เป็นแบบ ตัวเดียวเหรอ มันมี สามสิบ อย่างนี้ ประกาศตัวแปร ch เป็นแบบข้อความมีขนาดไม่เกิน สามสิบ ตัวอักษรกำหนดให้มีค่าเท่ากับ C Programming อย่าลืม ประกาศตัวแปร ch เป็นแบบข้อความมีขนาดไม่เกิน สามสิบ ตัวอักษรกำหนดให้มีค่าเท่ากับ C Programming จริงๆแล้วนี้เราเคยเจอแล้วใช่ไหม เออ ไม่รู้เทสที่เท่าไหร่แล้ว เทสที่เท่าไหร่สี่ว่าห้า นะ บรรทัดถัดมา int int test หมายความว่า ประกาศตัวแปร int test เป็นแบบจำนวนเต็ม บรรทัดถัดมา int test เท่ากับ ยี่สิบบวก สามสิบ หมายความว่าให้คำนวณ ยี่สิบบวก สามสิบ ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร int test บรรทัดถัดมา printf เห็นไหมคะ เราเจอคำสั่ง printf อีกแล้ว printf คือคำสั่งอะไร อ่า แสดงข้อมูลทางจอภาพ ตามเครื่องหมายคำพูดว่า debug บรรทัดถัดมา แสดงข้อมูลทางจอภาพคอมพิวเตอร์ เปอร์เซ็นต์ S ch เปอร์เซ็นต์ S คือแสดงเป็นอะไรคะ ข้อความจากตัวแปร ch ตัวแปร ch คืออะไรคะ ตัวแปร ch มีค่าอะไร อ่า โปรแกรม ch ก็คือ C Programming บรรทัดถัดมา printf ยี่สิบบวก สามสิบ เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d comma int int มีค่าเท่าไหร่
เท่ากับ
int มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ มาจากไหน อ่า เอา ยี่สิบ บวก สามสิบ เพราะฉะนั้นจากตัวโปรแกรมนี้เมื่อเรารันโปรแกรม เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ก็มาได้เป็น debug ก็คือมาจากบรรทัดที่ เก้า คอมพิวเตอร์ C Programming มาจากบรรทัดที่ สิบ แสดงคำว่าคอมพิวเตอร์ C Programming ก็มาจากตัวแปร ch ยี่สิบ บวก สามสิบ เท่ากับ ห้าสิบ ก็คือมาจากบรรทัดที่ สิบสอง ห้าสิบ ก็คือมาจากตัวแปร int นั่นเอง เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะ เข้าใจผ่านต่อไปเป็นเทสที่ สิบสี่ เปิดโปรแกรมไปในเทสที่ สิบสี่ นะคะ โปรแกรมในเทสที่ สิบสี่ โปรแกรมในเทสที่ สิบสี่ นะคะอ่านักเรียนดูบรรทัดที่ ห้า ชา ch สามสิบ เท่ากับ C programming เหมือนกับเทสเมื่อกี้ไหม อ่า หมายความว่าไงคะ เอาพูดพร้อมกันสิ
ประกาศ C โปรแกรมเป็น ข้อมูลตัวอักษรตัวเดียวตัวอักษรสามสิบตัว
มั่ว คืออะไร บรรทัดที่ห้า ประกาศตัวแปร ch เป็นแบบตัวอักษรมีขนาดไม่เกิน สามสิบ ตัวอักษร มีค่าเท่ากับ C programming บรรทัดที่หก ประกาศตัวแปร str เป็นแบบตัวอักษร หรือจะบอกว่าเป็นแบบข้อความก็ได้ มีขนาดไม่เกิน สามร้อย ตัวอักษร มีค่าเท่ากับ C programming บรรทัดถัดมา ประกาศตัวแปร a b c เป็นแบบจำนวนเต็ม กำหนดให้ a มีค่าเท่ากับ สิบห้า b มีค่าเท่ากับ สี่ c มีค่าเท่ากับ ศูนย์ บรรทัดถัดมา ประกาศตัวแปร x y เป็นแบบเลขทศนิยม บรรทัดถัดมา c เท่ากับ a บวก b หมายความว่าให้คำนวณตัวแปร a บวกตัวแปร c ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร c โทษที ให้คำนวณตัวแปร a บวกตัวแปร b ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร c บรรทัดถัดมา x เท่ากับ c หมายความว่ากำหนดให้ตัวแปร c มีค่าเท่ากับตัวแปร x บรรทัดถัดมา x เท่ากับ x หาร y เท่ากับ x หาร b หมายความว่าให้คำนวณตัวแปร x หาร b ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร y บรรทัดถัดมาคำสั่ง printf หมายความว่า แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด เปอร์เซ็นต์ s ก็คือแสดงเป็นแบบข้อความจากตัวแปร str แสดงเป็นแบบข้อความ จะเห็นว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ s ตัวที่สองจากตัวแปร ch แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ อีกรอบนะคะ แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบข้อความจากตัวแปร str แสดงเป็นแบบข้อความจากตัวแปร ch แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ บรรทัดถัดมา printf เปอร์เซ็นต์ d บวกเปอร์เซ็นต์ u เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d backslash n comma a b c หมายความว่าแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a บวกด้วย แสดงเป็นแบบเลขฐานสิบ เปอร์เซ็นต์ u ก็คือให้แสดงเป็นแบบเลขฐานสิบจากตัวแปร b เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร c แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ เอาใหม่นะคะ แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a บวกด้วย แสดงเป็นเลขฐานสิบจากตัวแปร b เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร c บรรทัดถัดมา printf x เท่ากับเปอร์เซ็นต์ x y เท่ากับเปอร์เซ็นต์ g backslash n x y หมายความว่า แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด x เท่ากับแสดงเป็นแบบทศนิยมจากตัวแปร x y เท่ากับแสดงเป็นแบบเลขทศนิยมเช่นเดียวกัน เปอร์เซ็นต์ g ก็คือแสดงเป็นแบบเลขทศนิยมจากตัวแปร y แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ เอาใหม่นะคะ แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด x เท่ากับแสดงเป็นแบบเลขทศนิยมจากตัวแปร x y เท่ากับแสดงเป็นแบบเลขทศนิยมจากตัวแปร y แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ จากตัวแปรนี้จากโจทย์นี้นะคะ เมื่อเรารันโปรแกรม เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ก็ได้มาเป็นคอมพิวเตอร์ C Programming สิบห้าบวกสี่เท่ากับ สิบเก้า x เท่ากับ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ y เท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้า มาได้อย่างไร บรรทัดแรก คอมพิวเตอร์ C Programming ก็มาจากตัวแปร str กับตัวแปร ch ตัวแปร str มีค่าเท่ากับคอมพิวเตอร์ ตัวแปร ch มีค่าเท่ากับ C Programming พอบรรทัดถัดมา สิบห้าบวกสี่ สิบห้า ก็คือจากตัวแปร A สี่ ก็คือจากตัวแปร B เอา สิบห้าบวกสี่ ได้เท่ากับ สิบเก้า ก็คือจากตัวแปร C นั่นเอง ต่อมา x เท่ากับ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือเขากำหนดให้ x เท่ากับ c เพราะฉะนั้น สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็คือแสดงเป็นเลขทศนิยม พอเอ่อแสดงเป็นเลขทศนิยมเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ y เท่ากับแสดงเป็นเลขทศนิยม ใช้เปอร์เซ็นต์ g เปอร์เซ็นต์ g เนี่ยก็คือได้เป็น สี่จุดเจ็ดห้า มาจากไหน ก็คือมาจากการแปลงค่า การแปลงค่าตรงนี้เป็นแบบเลขทศนิยม เป็นมาอย่างไรที่ได้ สี่จุดเจ็ดห้า ก็เอาเท่าไหร่คะ สิบเก้า ตั้งหารด้วย สี่ x มีค่าเท่ากับ สิบเก้า หารด้วย สี่ ก็ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นเท่าไหร่คะ ผลลัพธ์จึงเป็น สี่จุดเจ็ดห้า นั่นเอง อ่ะ ตรงนี้ก็คือในเทปที่ สิบสี่ นะคะ ในเทปที่ สิบสี่ ซึ่งเป็นการใช้คำสั่ง printf